เรื่องส่วยนี้ถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วยค่ะ ท่านบอกว่าการแก้ปัญหาต้องประสานกับกระทรวงคมนาคม กรุงเทพมหานคร แล้วก็กรมทางหลวงด้วย แล้วก็พูดถึงปัญหานี้นะคะ บอกว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานาน ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ แล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ ให้ความสำคัญกับทุกปัญหา
รับทราบปัญหาเรื่องการน้ำหนักเกิน นะครับ ก็ต้องประสานงานกับกระทรวงคมนาคมกทมแล้วก็ ฝ่าย กรมทางหลวงด้วยเหมือนกันนะครับ
จะทำยังไงไม่ให้เกิดลักษณะของไฟไหม้ฟางนะคะเพราะว่าพอเราเลิกกับพักก็จะเกิดปัญหาลักษณะที่เกิด
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไฟไหม้ฟางคืออะไรนะครับ
คือพอมีเรื่องทีก็แก้ทีนึงแล้วพอลืมไปก็มีปัญหาก็เรื่องของน้ำหนักรถบรรทุกที่เป็นปัญหา
ช้าๆ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นรัฐบาลนี้อย่างเดียวนะครับเราเองเราให้ความสำคัญกับทุกๆปัญหาแล้วก็จะพยายามแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการอย่างที่บอกไม่อยากให้เกิดพอมีปัญหาขึ้นมาแล้วก็มาแก้แก้แล้วก็ลืมนะครับก็มีการตอกย้ำไปตลอดเวลาครับนะครับ